Help Me with T-O S H by T-O S Studio
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Health Me with T-O S H นะคะ รายการที่จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวะอนามัยมาฝากให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีสุขภาพอนามัยที่ดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราจะมาพูดถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยตรง ส่งผลโดยตรงกับปอดของเราค่ะ นั่นก็คือโรคซิลิโคสิสนั่นเองค่ะ ซิลิโคสิสรักษาไม่หายป้องกันได้เพียงใส่ใจสุขภาพ โรคซิลิโคสิสนะคะ เป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ ซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ อาชีพที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซิลิโคสิส ก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นนะคะ อย่างเช่นการทำงานในโรงโม่หิน การทำครกหรือว่ามีซิลิก้าเป็นส่วนประกอบนั่นเองค่ะ รวมไปถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นละอองเหล่านี้นะคะ ก็มักจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจสูงกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ โรคซิลิโคสิสนะคะ เกิดจากการที่เราสูดหายใจเอาฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กเข้าไปนะคะ หรือว่าฝุ่นละอองที่มีองค์ประกอบของผลึกซิลิก้าเข้าไปเป็นระยะเวลานานนะคะ โดยแหล่งที่มาของฝุ่นละอองนี้แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆค่ะ หนึ่ง ฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ได้แก่ ดิน ทราย ละอองไอน้ำ เขม่าวควัน ไฟป่า และฝุ่นเกลือจากทะเลค่ะ สอง ฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ ฝุ่นจากการคมนาคมและการจราจร ดินทรายที่หล่นจากรถบรรทุกขนส่ง ฝุ่นจากการก่อสร้าง ทั้งสร้างอาคารปรับพื้นผิวจราจร ฝุ่นจากโรงงานอุตสาหกรรม เช่น โม่บดหิน การทำปูนซีเมนต์ ฝุ่นจากการทาสี หรือว่าการทำความสะอาดค่ะเมื่อมีการสูดหายใจเอาฝุ่นละอองที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกายนะคะ จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อปอด ทำให้ปอดของเราเนี่ยเสื่อมประสิทธิภาพลงค่ะ โดยจะใช้เวลาก่อตัวประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะ จึงจะปรากฏอาการเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคซิลิโคสิสแบบเฉียบพลันนะคะ จะมีระยะเวลาการเกิดโรคประมาณ แปดถึงสิบแปด เดือนค่ะ มีอาการไอแห้ง หอบเหนื่อยง่าย น้ำหนักลด บางคนอาจจะมีวัณโรคแทรกซ้อนนะคะ หรือว่าอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาได้ค่ะ ซึ่งจะพบในผู้ป่วยที่ทำงานในโรงงานที่เกี่ยวกับหิน หรือว่าการที่ใช้ซิลิก้าเป็นส่วนประกอบ แล้วก็คนงานก่อสร้างนั่นเองค่ะ การหายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไปเป็นระยะเวลานานนะคะ จะก่อให้เกิดโรคซิลิโคสิสค่ะ ซึ่งส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องมีเทคนิคและวิธีป้องกันที่จะลดปริมาณฝุ่นหินทรายให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง การควบคุมป้องกันที่แหล่งกำเนิดฝุ่น เช่นการใช้อุปกรณ์ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายออกมาจากเครื่องจักร วิธีการทำให้เปียก และระบบระบายอากาศเฉพาะที่ สอง ควบคุมและป้องกันทางผ่านฝุ่น เช่นการปลูกต้นไม้เพื่อเป็นแนวป้องกัน การสร้างกำแพงหรือใช้ตะข่ายกั้นขอบข้างเครื่องจักรกับคนทำงาน สาม ควบคุมและป้องกันที่คนทำงาน ได้แก่การใช้หน้ากากกรองฝุ่นหิน และได้รับการรับรองมาตรฐาน สี่ นายจ้างควรจะมีการตรวจสุขภาพให้กับลูกจ้างเป็นประจำทุกปี การตรวจสุขภาพทั่วไป และการตรวจสมรรถภาพปอด เพื่อคัดกรองเบื้องต้น สำหรับผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าป่วยด้วยโรคซิลิโคสิส ควรได้รับการรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยการรักษาตามอาการเพื่อบรรเทาความเจ็บป่วย และอาการแทรกซ้อนอื่นๆ การป้องกันที่ดีและได้ผลมากที่สุดคือการป้องกันที่ต้นเหตุนะคะ แต่หากไม่สามารถดำเนินการป้องกันที่ต้นเหตุได้ ก็สามารถปฏิบัติตามแนวทางข้างต้นได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ที ออช ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หากข้อมูลชุดนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ทีมงาน Health Me with T O และ T O Studio ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ